บึงกาฬอีสานเหนือ จังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทย กับสถานที่สุด unseen ที่อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส นี่คือหินสามวาฬแห่งภูสิงห์หนึ่งในสถานที่สุด unseen ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ไม่ธรรมดาเลย และก็มีสไลเดอร์ท่ามกลางเขาหินทรายให้เล่นกันด้วย และก็มีที่พักผ่อนพร้อมวิวพระอาทิตย์ตกดินสุดโรแมนติกให้ได้ชม และถ้ายังนึกภาพไม่ออกว่าบึงกาฬน่าสนใจขนาดไหน เกาะล้อพาเที่ยวครั้งนี้จะพาไปชมความยิ่งใหญ่ ในดินแดนมหัศจรรย์แห่งแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬกันครับ
สวัสดีครับทุกคนยามเช้านะครับผมทริปนี้พาทุกคนมาที่บึงกาฬครับผมจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้เนี่ยก็คือการไปเที่ยวที่หินสามวาฬนะครับส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยมาด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยเราเดินทางกันมายาวนานมากนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเป็นระยะทางจากกรุงเทพเนี่ยก็ราวๆเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตรเลยคือเราเดินทางมาก่อนหน้านี้หนึ่งวันแล้วนะครับพักผ่อนกันเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในบริเวณของป่านันทนาการนะครับผมเรามาจุดนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะมาลงทะเบียนก่อนนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะต้องไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากันนี่ซึ่งเราต้องรีบไปแล้วนะครับผมแต่ว่าทริปนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าเรามาพร้อมกับ Isuzu Mu X อาร์ เอส นะครับผมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น High Performance Diesel นะครับผมนอกจากจะได้เรื่องของการขับขี่ที่แรงมากยิ่งขึ้นตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้นคันนี้ยังรักโลกและประหยัดน้ำมันมากๆนะครับและแน่นอนพอเราจะไปในพื้นที่ที่แน่นอนนะครับว่าเราไม่ค่อยชำนาญทางเท่าไหร่เราก็ต้องขึ้นรถของชาวบ้านไปนะครับซึ่งก็ Isuzu เหมือนกันนะครับผมคันเนี่ยจะตกอยู่ที่ห้าร้อยบาทหนึ่งคันเนี่ยนั่งได้สิบคนเลยนะไปทุกคนลุยพร้อม ไปลุงพร้อมไปแล้วครับ
ลุงคะมาเลย ลุงเข้ากล้องกันเลย
มาเลยมาเลยครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนั้นพวกนั้นเขาจะวิ่งตามไป
ใช่ครับเดี๋ยวตากล้องผมวิ่งตามไป
วิ่งตามไปเหรอ
ใช่ฮะบ๊ายบาย อุ้ยวิวอย่างดีอ่ะ หลังจากที่ต้องใช้คำว่า ตอนแรกผมจะบอกว่าค่อยๆขับรถชมธรรมชาติก็คงไม่ได้แล้วเนาะใช้คำว่าซิ่งมากับลุงเนี่ย
ครับใช่ครับ
<laughs> ก็มาถึงลานบริเวณนี้นะครับ ข้างหน้านี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะครับบริเวณนี้
จุดชมวิวถ้ำฤาษี
อ่าจุดชมวิวถ้ำฤาษีนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปก็คือ
หินสามวาฬ
อ่ะหินสามวาฬนะครับผมจะมีทางเข้าอยู่ทางฝั่งนู้นไปเลยไหม
ครับ
อ่ะลุยลุยลุยโอ้โอ้แต่เข้ามาตรงนี้ผมว่าเป็นซุ้มไม้ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ไง หินสามวาฬ และที่บอกว่าหินสามวาฬเนะครับ คือทำไมมันถึงแบบเป็นเส้นออกไปอย่างนั้นนะครับ
ครับมันมันมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโลก
ครับ
ครับ ก็เขาบอกว่าเมื่อก่อนเคยเป็นทะเลทะเลเก่า
ทะเลเก่า
เก่าครับ
ทรงของหินมันค่อยๆกัดเซาะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋ออ๋อเริ่มเข้าใจแล้วไอ้ตรงนี้ที่มันยังพอแข็งแรงอยู่มันก็เลย
มันก็เลยยังอยู่
อ่า มันก็เลยยังคงรูปร่างแบบนี้อยู่เนาะ
ใช่ครับ
หินสามวาฬแห่งนี้นะครับเป็นหินขนาดยักษ์สามก้อนที่เรียงอยู่ติดหน้าผาสูงบนภูสิงห์และก็มีอายุอย่างที่ผมบอกไปเลยครับราวๆเจ็ดสิบห้าล้านปีโดยเมื่อมองจากระยะไกลจะเห็นหินสามก้อนนี้ดูคล้ายกับฝูงวาฬวาฬพ่อวาฬแม่และก็วาฬลูกค่อยๆแหวกว่ายในผืนป่าเขียวขจีแต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคก่อนนะครับหินสามวาฬนี้เนี่ยเดิมทีพื้นที่บริเวณนี้จะเป็นทะเลทรายกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยแต่ด้วยกาลเวลาและการรวมตัวของเม็ดทรายที่ค่อยๆประสานและก่อตัวกันไปเรื่อยๆทำให้เกิดเป็นชั้นหินทรายทรงเนี่ยก็จะคล้ายๆกับว่าการที่เค้กเนี่ยวางซ้อนทับกันหกชั้นเกิดการแตกที่มีลักษณะเป็นแนวยาวหลายแนวขนานกันยิ่งเมื่อเกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกจากรอยแตกรอยร้าวก็จะเป็นร่องลึกขึ้นเรื่อยๆและก็กว้างขึ้นจากรูปทรงนะครับที่เคยเป็นเหลี่ยมเป็นมุมค่อยๆถูกกัดกร่อนผุพังทลายกลายเป็นสันโค้งมนดูคล้ายกับปลาวาฬสามตัวหันหน้าออกจากผาสูงอย่างที่เห็นเลยครับ
ไอ้ฝั่งที่เป็นภูเขาฝั่งนู้นทั้งหมดก็คือลาวแล้วใช่ไหมครับ
ลาวหมดเลยครับเลยแม่น้ำโขงไปเนี่ยเลยแม่น้ำโขงไป
อ่า
มีเฉพาะตรงนี้ของเรา ภูวัวเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูวัวตรงนี้
ครับ
ที่มองเห็นตรงโน้นก็คือภูลังกา
อืมอ่ะ
ครับที่เป็นเขาแนวแนวตัดอะ
ลุงแล้วผมอยากรู้สมมติว่าเราขึ้นมาบนเนี้ย
ครับ
มันมีจุดไหนที่เราไปเที่ยวได้บ้างครับ
มีทั้งหมดหกจุดครับ
ครับ
จุดแรกก็คือจุดลานธรรมคือหินรูปรูปสิงโต
อ๋อ
เราต้องแวะตรงนั้นก่อนไหว้พระก่อนก่อนที่เราจะขึ้นเขาเนี่ยไหว้พระหลวงพ่อพระสิงห์
อ้าว <laughs> แต่
ครับเสร็จแล้วก็เราก็ขึ้นมาข้างบนนี้สองจุด จุดชมวิวถ้ำฤาษีกับหินสามวาฬนี่
แต่แต่แต่ย้อนไปทันใช่ไหมฮะ
ท่านครับถ้าถ้าเราขึ้นมาเช้านี่ก็คือเราจะขึ้นมานี่ก่อนเลย
อืมครับ
เสร็จแล้วเราค่อย วนกลับไป ส่วนอีกอีกสามที่ก็คือทางลงหมดเลย
อืม
หินช้าง ประตูภูสิงห์แล้วก็สร้างร้อยบ่อ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็น
อ่า
จุดสุดท้าย ครับ ก็คือถ้ามาช่วงนี้ก็คือพระอาทิตย์ไม่สวย
ครับ
ต้องมาหน้าหนาว ครับมาหน้าหนาว
อืม
ฟ้าเปิด ท้องฟ้าสีทอง
อุ้ยเราเราไม่เน้นฟ้าเปิดครับวันนี้เราเน้นบรรยากาศลุงแน่
เออครับวันนี้วันนี้บรรยากาศสวย
เราได้หมอกนะ
เราได้หมอกด้วย
เขาได้พระอาทิตย์เราได้หมอกนะ
เราได้หมอก
ไม่แปลกนะทำไมลุงถึงชื่อลุงสุขเขาจะอยู่อย่างนี้ก็คงมีความสุขแล้วครับ
ครับ
บรรยากาศดีจริงๆ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
มาผม ถ่ายรูปแล้วลุงมาผมเตรียมเป็นนายแบบแล้ว
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะรบกวนให้ตากล้องนะครับเดินไปฝั่งนู้นแล้วผมก็จะนั่งสบายฝั่งนี้นะฮะ
มาที่หินสามวาฬแล้วนะครับผมรับรองว่าต้องได้รูปสวยๆกลับไปอย่างแน่นอน และโชคดีมากๆที่เรามากับลุงสุขนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนพื้นที่ไงเขารู้ว่าต้องถ่ายมุมไหนนะครับเขาก็แนะนำจุดมาแล้วถ่ายรูปออกมาเนี่ยคือสวยเท่แน่นอนแบบนี้เลยครับ และนอกจากหินสามวาฬแล้วเดี๋ยวต่อไปจะพาทุกคนไปที่ลานธรรมภูสิงห์กันต่อเลย
ที่เขาเรียกว่าสิงโต
อ๋อนี่ทุกคนตรงนี้ก็คือ ลานภูสิงห์
ลานปฏิบัติธรรม
ลานปฏิบัติธรรมภูสิงห์เนาะ อันนี้ก็ลุงเขาบอกว่าเป็นที่มาของ
ของภูสิงห์
ของภูสิงห์คือชื่อภูเขาเนี่ยถูกตั้งชื่อจากหินก้อนนี้ซึ่งเราจะไปดูครับว่าอ่ะเป็นยังไงเนาะ ไป นี่ทุกคนจะมีหลวงพ่อพระสิงห์ประดิษฐานอยู่นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าลานปฏิบัติธรรมภูสิงห์นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเขาบอกว่าหินเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกับสิงโตนะครับผมนอนอยู่ นี่นะครับผมเป็นที่มาของชื่อภูเขาบริเวณนี้กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่นะครับโอ้โห สุดยอด ยิ่งใหญ่มากๆเลยแต่นี้ผมบอกไปว่าบริเวณนี้นะครับหินแดงเห็นไหม ขนาดตัว หินภูสิงห์เนี่ยก็ยังเป็นหินแดงเลยนะครับ จากสมัยก่อนเนาะ สุดยอด สุดยอดมากๆ
ลานธรรมภูสิงห์ก่อนที่จะมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเคยเป็นลานปฏิบัติธรรมของชาวบ้านร่วมกับวัดมาก่อนจึงทำให้จุดนี้ได้ชื่อว่าลานธรรมนะครับส่วนคำว่าภูสิงห์มาจากหินทรายแดงขนาดใหญ่ก้อนนี้ที่มีอายุราวๆเจ็ดสิบห้าล้านปีที่ชาวบ้านจินตนาการกันว่าหินก้อนนี้มีลักษณะคล้ายกับสิงโตกำลังหมอบอยู่ทำให้กลายเป็นที่มาของชื่อลานธรรมภูสิงห์นั่นเองครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าคล้ายกับสิงห์จริงๆนะในปัจจุบันนะครับผมจุดนี้ยังมีพระพุทธรูปหลวงพ่อพระสิงห์ประดิษฐานอยู่อีกด้วยไว้สำหรับผู้คนมากราบไหว้สักการะกันครับ ตรงลานธรรมภูสิงห์นะครับเขาก็มีความเชื่อกันว่าใครเนี่ยที่จะขึ้นไปหินสามวาฬต้องขึ้นมาขอกราบไหว้ขออนุญาตกันก่อน
นี่นะครับถึงกันแล้วกับประตูภูสิงห์
นี่นะครับผมก็คือประตูภูสิงห์เป็นจุดที่มีหินใหญ่สองก้อนตั้งอยู่ริมหน้าผาซึ่งมีลักษณะคล้ายกับช่องเขาเมื่อเดินเข้าไปชมใกล้ๆบริเวณริมหน้าผาก็จะพบกับวิวของพื้นป่าเขียวขจีอันอุดมสมบูรณ์นะครับผมราวกับว่าเป็นประตูบานใหญ่ที่ออกไปให้เราเนี่ยได้ชมวิวสุดอลังการสามารถถ่ายภาพคู่กับหินได้จุดนี้ก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งของภูสิงห์แห่งนี้เลยครับ
เป็นไงกันบ้างทุกคนกับประตูภูสิงห์นะครับเรียกได้ว่าทริปนี้เรามาหินสามวาฬเนาะผมจะบอกเลยว่าให้ feeling แบบชมธรรมชาติแบบเต็มที่เลยนะครับผมและถ้าอยากจะให้ผมแนะนำนะผมอยากจะให้ทุกคนมาประมาณสักช่วงตีห้านะครับผมเวลาขึ้นมาเนี่ยก็จะได้เป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้นพอดีแต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรครับผมมาช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเย็นๆก็ได้แค่อย่าเกินห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวพอเวลาลงไปเนี่ยมันจะมืดเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาทุกคนไปเล่นน้ำตกกันบ้างไปมันกันบ้างนะครับผมพี่ๆก็จะเล่นกับผมด้วยนี่ต้องล็อกไว้จะได้มีคนเล่นกับผมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่น้ำตกถ้ำพระกันนะครับผมแล้วก็เล่นสไลเดอร์ธรรมชาตินี่ดูเลยคนนี้จะเล่นกับเรานะฮะนี่ไปเจอกันช่วงหน้าครับผม
พี่หมิวเลยค่ะ ยายโจ๊กค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณท่าเรือนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นท่าเรือสองที่จะไปน้ำตกถ้ำพระนะครับแล้วก็จะมีเรือรอเราอยู่แล้วแล้วก็ไปซื้อตั๋วบริเวณนู้นไปไปซื้อตั๋วกันครับ แล้วก็ สวัสดีครับซื้อตั๋วไหนครับลุง
ครับผม
ห้าคนครับ
ห้าคนคนละห้าสิบบาทครับผมไปกลับนะครับ
โอเค ครับอ่าได้
สองห้าศูนย์สองร้อยห้าสิบครับผม
ผู้ใหญ่ห้าสิบเนาะ
ผู้ใหญ่ห้าสิบครับ
เด็กก็สามสิบบาทเท่านั้นนะครับนั่งเรือนานไหมลุง
นั่งเรือประมาณเจ็ดนาทีครับผม
โอ้ยเจ็ดนาทีไม่นาน
ถึง ถึงท่าเรือข้างบน
สวยไหม
เดินสวยครับ
นี่ไง ตั๋วเป็นแบบนี้นะครับลุงบอกว่าสวยมากเจ็ดนาทีก็ถึงแล้วแปลงงั้นเราลงเรือกันเลยครับ ตรงนี้ทุกคนก็เสียงเรืออาจจะดังนิดนึงนะครับแต่ว่านั่งไม่นานทุกคนประมาณเจ็ดนาทีเราก็จะถึงน้ำตกถ้ำพระกันแล้วตรงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นบริเวณแบบหินทรายแล้วก็มีสไลเดอร์น้ำอันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับผมที่เราจะไปเล่นกันและพี่ๆทุกคนก็จะไปเล่นกับผมด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้มันแน่นอน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวมีจ่ายค่าเข้าเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของกรมอุทยานครับ
ธรรมชาติสวยไหมพี่
สวยครับเป็น
โอ้ยทุกคนบอกว่าสวยหมดเลยอ่ะ
ครับ
ผมว่าน่าจะของจริงนะที่นี่ไปงั้นเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยครับ let's go เห็นว่าพี่ น้ำในน้ำตกเยอะมากตอนนี้เราเดินมาสักพักนะครับเราจะสังเกตว่ามันจะเริ่มเป็นบริเวณหินทรายแล้วแล้วก็จะมีความชื้นอยู่ผมเดาว่าบริเวณน้ำตกเองเนี่ย surface พื้นผิวมันก็น่าจะประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย ดูถ้าเรามองเห็นไกลๆนะครับมันจะมีน้ำเยอะมากซึ่งช่วงนี้เนี่ยเรากำลังมาช่วงที่แบบ มันเป็นหน้าฝนอะน้ำมันกำลังเยอะเลยนะครับไป แล้วก็ห้ามพลาดตื่นเต้นและอยากเล่นแล้ว ชุดพร้อมไม่พร้อม ตอนนี้ทุกคนเราก็มาถึงกันที่น้ำตกถ้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากตรงนี้เนี่ยเป็นชั้นสองนะครับแล้วก็มีสไลเดอร์เป็นสไลเดอร์ทางธรรมชาติตอนแรกผมคิดว่ามันจะเซิร์ฟเซิร์ฟสบายๆแต่เห็นคุณพ่อคนเมื่อกี้เขาเล่นแล้วโอ้โห เดือดใช้ได้เลยครับ งั้นเราก็ต้องมาลุยกันสักหน่อยไหมจะยอมคุณพ่อได้ไงไปลงเล่นน้ำกันครับผม
และนี่คือน้ำตกถ้ำพระนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามอันโดดเด่น ด้วยชั้นหินทรายนะครับ และธรรมชาติอันเขียวขจีรอบด้าน ถือเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่สวยที่สุดของจังหวัดบึงกาฬน้ำตกถ้ำพระนะครับ เป็นน้ำตกที่ไหลผ่านหินทรายแบบนี้ทำให้ลักษณะของน้ำตกมีความสวยงาม แปลกตาไม่เหมือนที่ไหนๆสำหรับสายถ่ายรูปเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาด มีมุม unseen มากมายเลยครับ และไฮไลท์ที่สำคัญก็คือที่นี่มีแอ่งน้ำให้เล่นสนุก และก็มีสไลเดอร์ธรรมชาติจากร่องหินที่ถูกน้ำกัดเซาะเหมาะกับสายลุยสุดๆเลยครับ
เป็นไงกันบ้างทุกคนกับน้ำตกถ้ำพระนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยไปเที่ยวมาเลยนะคือด้วยความที่ภูมิประเทศเนี่ยเขาเป็นหินทรายแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีน้ำกัดเซาะมันเลยให้เราเนี่ยเป็น feeling เหมือนว่าเราเล่นสไลเดอร์ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยน้ำใสเล่นน้ำได้สบายๆเลยนะครับแต่ว่าในบริเวณที่ทุกคนเห็นผมเล่นสไลเดอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนตัวนะผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยอย่าเล่นนะครับผมมันอาจจะอันตรายนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมสามารถเที่ยวได้สบายๆบรรยากาศธรรมชาติโดยรอบเนี่ยถือว่าดีเลยครับเราก็มา ปิดกันที่ที่มาของชื่อของน้ำตกวัดถ้ำพระนะครับ บริเวณเนี้ยเขาก็จะเป็นถ้ำพระนะครับผมที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับผมโอ้เป็นที่หนึ่งที่ผมมองว่าใครมาบึงกาฬเนี่ยต้องมาสักครั้งให้ได้เลยนะครับผม
ใครนะครับที่มาเที่ยวหินสามวาฬหรือน้ำตกถ้ำพระเหมือนพวกเรา ผมขอแนะนำนะครับผมให้พักที่พักใกล้เคียงกับบึงโขงหลง อย่างที่พักเฮือนเคียงบึง เป็นที่พักที่เหมาะสมมากๆกับการพักผ่อนนะครับผมมีห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบเลย จะมาแบบครอบครัวก็ได้ จะมากับคู่รักก็ได้นะครับ มากับแก๊งเพื่อนเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากๆ เป็นที่พักริมน้ำนะครับผมคือเดินออกจากที่พักเนี่ยสามารถมาชมพระอาทิตย์ตกดินได้เลยนะครับวิวดีมากๆ ส่วนใครที่อยากจะไปกราบไหว้เจ้าปู่อือลือ ก็สามารถบอกทางที่พักได้นะครับ เขามีบริการเรือรับส่งกราบไหว้เจ้าปู่อือลือกันด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนมาพักที่นี่จริงๆ และก็จะติดใจเหมือนผมเลยครับ
เป็นไงบ้างทุกคนกับทริปการมาเที่ยวบึงกาฬของเราในครั้งนี้นะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้คันนี้ Isuzu Mu X อาร์ เอส นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่อง สองจุดสอง นะครับให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ย สี่ร้อย นิวตันเมตร จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยทุกคนก็คือการที่เขาเป็น High Performance Diesel เวลาขับขี่นะผมบอกเลยว่าให้ feeling ที่เร่งแรงนะครับผมรู้สึกมั่นใจเวลาขับ แต่ในขณะเดียวกันยังประหยัดน้ำมันและรักโลกมากๆนะครับผมโอ้โห แล้วก็นี่นะเข้ามาในเรื่องของการตกแต่งแบบใหม่ด้วยนะ ดูโลโก้ อาร์ เอส นะครับผมคำว่า Isuzu แล้วก็ถ้าสังเกตกระจังหน้าเขาจะมีการเล่นเส้นสายแบบนี้ นี่สองเส้นนะครับผม แล้วก็นอกจากบริเวณด้านหน้าตรงนี้แล้ว ยังมีไฟหน้าแบบใหม่ครับผม เป็นดีไซน์ใหม่สำหรับตัว อาร์ เอส โดยเฉพาะ และในส่วนล้อของเขานะครับ ก็จะได้ล้อขนาด ยี่สิบ ซึ่งก็จะเป็นลายอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสวยนะครับผม และถ้าสังเกตอีกอย่างหนึ่งคันนี้เขาจะเล่นเด่นในเรื่องของการเป็นสี lime green นะครับ ตัดกับสีดำของตัวรถแบบนี้เนี่ยผมว่ามันเท่มากๆเลยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือในส่วนของไฟท้าย ถ้าสังเกตเนี่ยจะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับเพชรนะครับผม เป็นลายคาดยาวแบบใหม่ พิเศษสำหรับตัว อาร์ เอส โดยเฉพาะ และไม่ได้สวยแค่ภายนอกนะครับ ภายในตัวนี้ก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาจะมีการเดินด้ายตามเบาะเนี่ย จะมีการเดินด้ายเป็นสี lime green เหมือนกัน และก็มีโลโก้ อาร์ เอส อยู่ตรงเบาะนะครับผม เป็นไงทุกคนสำหรับ Isuzu Mu X คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าขับขี่ดีรักโลกมากๆ แถมคุณได้ความเท่ คุณได้ความหล่อด้วย และทริปบึงกาฬนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็คงจบลงแล้ว แต่ครั้งหน้าผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกันต่อครับผม ไปกันที่ถ้ำนาคา ไปดูถึงความสวยงาม ความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์จะเป็นยังไง รอชมกันได้เลยครับ
채우고 안아줄 시간 그 모든 걸 걸 알아 나 아프던 날 또 눈부신 날 전부 다 Always my time. Always my time. Bring it up, bring it up, bring it always my time. Always my time. Always my time. Bring it up, bring it up, bring it always my time.